สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับช่วงนี้นะครับเรื่องของเงินเฟ้อนะทั่วโลกต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ร้อนแรงจริงๆนะครับโดยเฉพาะเงินเฟ้อในสหรัฐนะครับในเดือนมกราคม หกห้า ที่ผ่านมานะสูงไปถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะครับแล้วก็ต้องถือว่าสูงจริงๆ ซึ่งประชาชนคนอเมริกันเนี่ยเดือดร้อนจากเงินเฟ้อมา สิบ เดือนแล้วนะก็ถามว่ายังสูงต่อไปไหมนะถ้าคาดการณ์จากการที่ยังไม่จบการทำ taper นะยังมี คิว อี เติมเข้าไปเนี่ยก็คาดการณ์ว่าเดือนหน้านะครับเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยน่าจะยังร้อนแรงต่อไปจากความเฉื่อยของ คิว อี นะครับ คราวนี้คำถามนะจากบรรดานักวิเคราะห์ต่างชาตินะในสหรัฐเนี่ยฟังมาก็มีหลากหลายเหลือเกิน บ้างก็คาดการณ์ว่านะเฟดจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนี้ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะรวมถึงปีนี้นะต้องอาจอาจจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง เจ็ด ครั้งทีเดียว ไปถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถึงจะเอาเงินเฟ้ออยู่ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยนักลงทุนนะนักวิเคราะห์จำนวนหนึ่งเนี่ยมองว่าเฟดนะตามหลังสถานการณ์นะตอนนี้ดูเหมือนอาจจะควบคุมเงินเฟ้อไม่อยู่หรือไม่ประการใดนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับมุมมองนะของนักวิเคราะห์ท่านนี้นะครับซึ่งผมได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับคุณโมฮัมเหม็ดนะครับเอเดียนนะครับ โดยมีคำถามจากพิธีกรนะเขาถามว่าถ้าเฟดจะเดินหน้าต่อไปนะกับอะไรที่บุลลาดนะได้พยายามอธิบายบรรยายถึงซึ่งคือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะและไปที่ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับภายในเดือนกรกฎาคม หกห้า หรือประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นมันอาจดูเหมือนว่าเป็นการยอมรับของเฟดของความผิดพลาดทางนโยบายที่พวกเขาได้ทำให้เกิดขึ้น คำตอบจากนะคุณโมฮัมเหม็ดนะครับอีเดียนเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามันจะเป็นการยอมรับครั้งที่สองนะของความผิดพลาดทางนโยบายครั้งแรกคือในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปีที่แล้วเมื่อพวกเขาในที่สุดนะครับเกษียณสิ้นสุดของคำว่า transitory หรือชั่วคราวก็มีการเรียกนะที่ผิดพลาดของเงินเฟ้อเป็นเวลายาวนานและในขณะนี้นะครับความผิดพลาดนโยบายนี้ก็อาจจะเป็นนะการเริ่มต้นนะที่จะกระแทกนะครับหรือว่ากระทืบเข้าไปที่เบรกนั่นเอง เนื่องมาจากว่านะพวกเขานะไม่ได้ถอนเท้าออกจากคันเร่ง ล่วงหน้าให้ได้เพียงพอนะมันเป็นความน่าดึงดูดตรึงใจจริงๆนะครับกับหนทางที่ตลาดนั้นมีปยาในวันนี้ พวกเราคืนกลับมาอย่างแข็งแกร่งและอย่างน่าประทับใจนะจากรายพิมพ์ของเงินเฟ้อเนื่องมาจากนะครับพวกเรามีความมั่นใจในรายได้นะของบริษัทต่างๆและพวกเราก็มีการวางเงื่อนไขเชิงพฤติกรรม ต่อมานะมีการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ซึ่งเสนอแนะความผิดพลาดทางนโยบาย หนึ่ง ซึ่งอาจจะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัวต่ำลง แล้วก็ทำร้ายรายได้ต่างๆ และสิ่งนั้นที่ทำไมพวกเรานะครับจะร่วงต่ำลงมาอีกครั้งหนึ่ง และคุณสามารถมองเห็นสิ่งนั้นอย่างชัดเจนในอะไรที่กำลังเกิดขึ้นในรายได้ประจำ ดังนั้นนะครับ เอ่อ เอ่อ ตลาดนะครับกำลังวางราคาในโอกาสความน่าจะเป็นไปได้ของความผิดพลาดนะทางนโยบายของเฟด คำถามนะครับเขาถามว่าคุณกำลังชี้ออกไปใน Twitter นะการพุ่งกระโดดขึ้น ขนาดมหึมา ซึ่งพวกเรากำลังมองเห็นในยิวหรือผลตอบแทนนะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสองปีเนี่ยโดยเฉพาะเจาะจงลงไป และกำลังสงสัยว่าอะไรที่คุณห่วงกังวลมากที่สุดเกี่ยวกับใน สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า ในขณะที่พวกเรากำลังจะมีการพูดของเฟดที่มากขึ้น พวกเขาจะถูกถามอย่างเฉพาะเจาะจงลงไป หรือพวกเขานะจะเป็นลักษณะของการถูกบีบบังคับนะต่อข้อพิพากษ์นะขอข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะมีโอกาสความเป็นไปได้นะที่จะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมหรือไม่นะครับ ทางคุณโมฮัมเหม็ดนะครับก็ตอบว่าพวกเขาต้องทำสองอย่าง พวกเขาต้องกลับมาให้ได้รับความน่าเชื่อถือเงินเฟ้ออีกครั้ง พวกเขาอยู่บนหนทางที่ตามหลังในความเข้าใจนั้นของเงินเฟ้อ และประการที่สอง พวกเขาต้องควบคุมทิศทางของนโยบายนั้น มันเป็นความมหัศจรรย์สำหรับเขานะที่ตลาดในขณะนี้เนี่ยคาดหวังการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วมันกำลังเริ่มต้นที่จะใส่ภาระมาทางด้านหน้าของวงรอบการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่จริงจัง ดังนั้นนะพวกเขาต้องทำสองอย่างอย่างรวดเร็ว อุปสรรคปัญหานั้นคือพวกเขาช้ามากแล้ว ซึ่งเขาไม่สามารถนึกถึง หนึ่งหนทางอย่างง่ายที่จะทำสิ่งนี้ และสิ่งนี้เป็นหนึ่งสิ่งนั้นที่พวกเราทั้งหลายต้องการพวกเขาที่จะหลีกเลี่ยง พวกเราไม่ต้องการพวกเขานะครับให้อยู่ในสถานการณ์แพ้กับแพ้ และอย่างเพิ่มมากขึ้นที่พวกเขาจะถูกบีบบังคับเข้าไปสู่มุมของเพียงแค่แพ้กับแพ้นะครับ มันโดยสรุปก็คือว่าในขณะนี้นะเขามองนะว่าเฟดเนี่ยผิดพลาดเชิงนโยบาย ไปแล้วครั้งแรกในปลายปีที่แล้วเมื่อเฟดยอมเกษียณคำว่า transitory นะครับความผิดพลาดครั้งที่สองก็คือว่าเฟดเนี่ยอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แรง นะแล้วมากเกินเขาเรียกว่ากระแทกเบรก แล้วจะส่งส่งปัญหาให้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะถดถอยหรือตลาดรับไม่ได้นั่นเองน่าจะเป็นความผิดพลาดในครั้งที่สองนะครับนี่เป็นมุมมองนะของคุณโมฮัมเหม็ดนะครับติดตามดูฮะเพราะสถานการณ์ขณะนี้นะในตลาดหุ้นตลาดการเงินสหรัฐเนี่ยผมบอกแล้วปัญหาเงินเฟ้อมันเหมือนเข็มกับฟองสบู่นะครับถ้าปรับไม่ดีนะปรับไม่นั่นนะอาจจะชนกันกระทบกันแล้วเกิดระเบิดตู้มก็ได้ นะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงไตรมาสสอง และไตรมาสสามปีนี้นะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับอย่างที่บอกนะครับสถานการณ์นักวิเคราะห์มองแตกต่างมากมายเหลือเกิน มันเป็นความยากของเฟดผมเชื่อว่าขณะนี้เฟดค่อนข้างเครียดนะครับและปวดหัว ว่าจะปรับนโยบายต่างๆอย่างไรนะเพราะว่ามันต้องใช้ความสามารถมากเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ